สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้ายายณีชนบทมาอีกแล้วนะจ๊ะ เสียงใสๆแว่วมาแต่ไกลนะคะ วันนี้ยายณีจะพาไปชม อะไรรู้ไหมคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศหลังบ้านคืออย่างฮู้บ่ คือ แม่น้ำโขงนะคะ บ้านอยู่ที่อำเภอเชียงแสนนะคะ บ้านพี่เพิ่น พาไปชม บรรยากาศแม่น้ำโขงนะคะ นี่ลองกองหลังบ้านนะคะ จะพาไปชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แถวนี้บรรยากาศที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ มีต้นลองกอง แล้วก็มี มะขามเต็มต้นเลยเห็นบ่มะขามเพียบเพียบเพียบพร้อมได้เห็นบ่ หลังบ้านนี้มีหยัง มี <laughs> แม่น้ำ โขงนะคะ ฝั่งปุ่นกับฝั่งลาวเด้อค่ะพี่น้อง เห็นนะ บ้านหลังนี้เขาบ่มีคนอยู่หรอมั้ง เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยแม่น้ำเห็นบ่ แม่น้ำโขง หลังบ้านนะคะเนี่ยพี่น้อง เป็นแม่น้ำโขงค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง บรรยากาศเนาะ มีเรือนำด้วยเนี่ย มีเรือ แต่เรือล่องท่องเที่ยวเขาแด่ อย่างแด่เนาะ กว้างกว้างมากเลยแม่น้ำโขงเนี่ย หลังบ้านเนี่ย ชมบรรยากาศพี่น้อง ชมบรรยากาศแม่น้ำโขงนะคะ มันจะเห็นบ่ โอ้ย กว้างขวางมากเลยแม่น้ำโขงบ่ฮู้มันสุดถึงไหนก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ เห็นบ่ น้ำเชี่ยวน่าดูเลยค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำมันเชี่ยว มันก็พาดกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดา เบิ่งเอาเด้อ บรรยากาศ มีเรือนำ แม่น้ำโขงเบิ่งญาติที่อยู่บ้านบ่ญาติเนี่ย คือสิบ่อยู่ดอกบ้าน นี่ต้นหยังเนี่ย มันสำปะหลังบ่ คือจะบ่ค่อยขุดกันแล้วมั้งเนาะ โอ้ แม่น้ำโขงกว้างขวางเลยพี่น้อง เบิ่งดู หลังบ้านเด้นี่ เบิ่งดู อยู่บ้านบ่เนี่ย ก็สิบ่อยู่บ้านดอก บ่อยู่บ้านดอก มาเยี่ยมญาติ บ่มีอยู่บ้าน <laughs> เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ แม่น้ำโขง <laughs> โอเคเด้อค่ะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศแม่น้ำโขง อำเภอเชียงแสนนะคะ บ้านอยู่เชียงแสน บ้านพี่เขา แล้วมาเที่ยวกัน เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย คักเนาะ เบิ่งดู สวยงามตามท้องเรื่อง เอาส่ำนี้เนาะ สวัสดีทุกคนนะจ้า